สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ บี ทู เอส Think Space นะ อยู่ข้างหน้านะ สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ แล้วก็วันนี้จะพาเข้าไปช้อปปิ้งนะ เพราะว่ามีคนชอบถามแพมมาบ่อยเลยว่า ถ้าจะเริ่มวาด Doodle นะคะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องใช้ปากกาอะไรแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะว่าวันนี้จะช็อปไปเท่าไหร่เพื่อเริ่มวาด Doodle ค่ะ อย่างแรกสำหรับการวาดภาพแบบ Doodle นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปากกาค่ะ แล้วก็ปากกาที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวกปากกา fineliner นะ แบบประมาณนี้เลยนะ ปากกา fineliner เนี่ยมันจะมีแบบทั้งกันน้ำไม่กันน้ำแนะนำให้ซื้อแบบกันน้ำนะ แล้วก็มีเบอร์ทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นี่ต้องลองเองนะคะ ว่าจะใช้เบอร์อะไร แต่ว่าวันนี้ Pannpam จะมาเลือกปากกาหนึ่งยี่ห้อ แล้วก็หนึ่งเบอร์เท่านั้นสำหรับการเริ่มต้นวาด Doodle ค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันว่าจะได้ยี่ห้อไหนนะ พี่คิดว่ามันอยู่นู่น อยู่ตรงนู้น ตอนนี้เรามาถึงปากกาเป้าหมายแล้วแล้วใช่ปะเบอร์ที่ Pannpam ชอบใช้แบบกลางๆเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือเบอร์ศูนย์ห้าหาก่อน อ่ะ ได้แหละ ปกติเนี่ยคือชอบหลายยี่ห้อมากนะ แต่ถ้าให้เลือกแค่หนึ่งยี่ห้อนะ แล้วก็หนึ่งแท่งเท่านั้นนะคะ ก็จะเลือกอันนี้นะ ก็คือยูนิพินนะคะ เพราะว่ามันเขียนลื่นดีเนาะ แล้วก็แบบว่าไม่ว่าจะเอียงองศาไหนก็ยังสวย แล้วก็ปากกาเขาหมึกดำนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาหากระดาษกันดูซิว่ากระดาษแบบไหนวาด Doodle แล้วเด็ดนะ เราไปดูกันเลย ไปะปะ กระดาษน่าจะอยู่ตรงนู้น กระดาษอะจริงๆอะจริงๆมันต้องหนาประมาณร้อยแกรม แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้ามันเป็นเล่มเล็กๆหายากมากเลย อาจจะต้องตัดใจซื้อแบบแบบบางแล้วก็วาดแบบหน้าเว้นหน้า เดี๋ยวหาดูก่อนว่ามันจะไปปิ๊งตรงไหน เพราะว่าชอบเล่มเล็กๆเนาะ ไอ้นี่ก็ดีนะกระดาษแบบตารางอะ เพราะว่าบางคนก็ชอบ เพราะว่าเวลาวาดจะได้กะได้นะ แต่ว่าไม่เอา เอาแบบ เอาแบบไม่มีเส้น อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่สติกเกอร์ อันนี้โดน อันนี้ซื้อกลับบ้านดีกว่า คือมันแบบไปวาดหน้าแล้วแบบวาดทั้งตูดอ่ะ เออ เอาอันนี้ เอาเอาไปด้วย ไม่เกี่ยว โดยมากมันจะเป็นกรีนลีฟแบบเนี้ย กระดาษจะบาง ก็คือต้องวาดหน้าเว้นหน้าแหละ แต่ว่าราคาไม่ค่อยแพงมาก เวลาซื้อก็จับหน่อยนึงอะ เพราะว่าบางยี่ห้อมันอาจจะเขียนแล้วไม่ลื่น เออ อันนี้ อันนี้บาง แต่เนื้อลื่นดีนะ เจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ เอาเล่มนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูเท่าไหร่ ไม่ ไม่รู้ สิบกว่าบาทมั้ง เนี่ยก็เริ่มวาดได้แล้ว เอาเล่มเนี้ย เพราะว่าราคาโอเค เริ่มเหมาะกับมือใหม่ เห็นสมุดแล้วต้องซื้อ แม่ทัดพับได้ เฮ้ย ซื้อ ดูแบบมันกางได้พับได้อะ หมดปัญหาเลยอะ ซื้อ ซื้อแบบไม่ต้องคิดเลย
มันใช้เป็นวงเวียนได้ป่ะพี่
อันนี้เป็นวงเวียน อ๋อ เออ ใช่ เป็นวงเวียนเอาเจาะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็หมุน แล้วก็อันนี้ไปทำอะไรอะ
ครับผม
เออ นึกไม่ออกอ่ะ มันไว้ทำวงกลมอ่ะ แต่เอาอันเนี้ยพันพับได้ แล้วมันก็เล็ก สำหรับบางคนที่วาดรูปแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมั่นใจต้องใช้ร่างภาพบ้างใช่ปะ ก็คุณอาจจะแบบเพิ่มดินสออ่ะ เลือกเอาได้เลยนะ จะเอาดินสอกดดินสอไม้ได้หมดนะ แล้วก็ดินสอเราก็ต้องมียางลบอะค่ะ หรือไม่ก็แบบนี้ก็ได้นะ เป็นเซตเลยอะทีเดียว มีดินสอยางลบแล้วก็ไส้ไส้ดินสอจบ ถ้าเลือกซื้อแยกใช่ป่ะ ดินสอยางลงยางลบอะ ก็จะเป็นดินสอกดอะไรกันมันต้องมียางลบ แล้วก็ยิงยางลบที่โคตรชอบเลยนะ เดี๋ยวหาให้ ชอบโมโน แต่ไม่มีรุ่นที่ใช้ รุ่นที่ใช้มันเป็นรุ่นเก็บขี้ยางลบด้วย ไม่มีนะคะ ของโมโนนะ ใช้ดีอะ แต่ว่ารุ่นที่ใช้ไม่ใช่รุ่นนี้นะ มีไส้ดินสอในดวงใจด้วย จะบอกให้ แต่ว่าไม่บอก อยู่ในมีเปล่า ไม่รู้มันมีขายเปล่า ไส้ดินสอในดวงใจ อันนี้ของ Double A นะ เขาเขียนว่า Art Story ผลงานจินตนาการผ่านลายเส้นของเด็กและบุคคลออทิสติก บริจาคเงินหนึ่งบาทด้วย คือเดี๋ยวเราซื้อนะ หาก่อน เฮ้ย น่ารัก ดู ดู ดูลายที่น้องวาดดิ มีเล่มใหญ่ด้วยอ่ะ เออ เป็นแบบ Doodle อ่ะ เด็กออทิสติกอ่ะ ออทิสติกยังวาดได้เลยเธอ อ่ะ เราอุดหนุนหน่อย บริจาคเงินให้น้องๆ หาแบบ ลายไหนดี เอา ลายนี้แล้วกัน น่ารัก Doodle Doodle แบบเราเลย เห็นปะ เนี่ย ถ้าใครมาก็ลองมาดูได้นะ เออ เก๋ดูดิ น้องๆออทิสติกอ่ะ แล้วเขาวาดแบบกระดาษของ Double A อ่ะ แค่ทำบุญด้วย เล่มละบาท เอาเล่มหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเล่มนี้เล็กไป เก็บเก็บดีๆก่อน อันนี้เก๋ ใส่ไม่ได้ ใส่ขึ้นไม่ได้ ตกลงเลือกเล่มนี้นะ เล่มนี้ มาลองหากันดูได้นะ บริจาคกันได้ด้วยอะไรเงี้ย ดินสอแล้ว ยางลบให้ดูแล้วนะ กระดาษได้แล้ว ปากกา โอเคแล้ว สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มวาด Doodle นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไอ้ที่ซื้อมาหลายอย่างเนี่ย มันจริงๆแล้วอุปกรณ์เบื้องต้นเนี่ยอะไรที่ควรต้องซื้อ จากที่เมื่อกี้เราไปเดิน บี ทู เอส มาใช่ไหมแล้วก็วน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 มานะ มีทั้งแบบไปดูปากกาดินสอปากกาสีดินสอสีสีต่างๆ ปากกา glitter สมุด โคตรจะหลายแบบไปถึงดินสอก็คือมันเยอะมากใช่ไหมที่เข้าไปเมื่อกี้แต่อยากจะบอกว่าสิ่งสำคัญในการเริ่มต้นวาด Doodle เลยก็คือสองอันนี้เองปากกา fineliner หนึ่งแท่งแล้วก็กระดาษหรือว่าสมุดก็ได้นะแบบไม่มีเส้นหนึ่งอันนะคะ แล้วก็คุณสามารถใช้เงินเพียงแค่ หกสิบห้า บาทในการเริ่มต้นได้นะ สมุดอันนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ปากกา fineliner ยูนิพินนะคะ สี่สิบบาท เท่านี้เองนะคะ ก็เริ่มวาดรูปด้วยกันได้ค่ะ ใครอยากจะเริ่มวาดรูปหรือแบบอยากทำอะไรใหม่ๆเนาะ หรือว่าแบบเอออยากให้แนะนำเรื่องอุปกรณ์ตรงนี้จังนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะ หัวข้อไหนน่าสนใจ ใครอยากรู้อะไรบ้างนะคะ จะได้เลือกอะไรที่มันเด็ดๆมาทำคลิปให้กับทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ จนกว่าจะเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ แป๊บนึงอย่าเพิ่งไปนะคะสำหรับใครที่อยากวาดรูปใช่ไหมแล้วอยากเก็บผลงานเอาไว้ดูนานๆเลยกับกระดาษดีๆนะคะ Pannpam ทำสมุดขายด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามในเพจนะคะ